You know the words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีชาวเสนาแห่งอาณาจักรมังงะทุกท่านด้วยค่ะตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง Ling&Ko senamanga แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรื่องการครอบครองภรรยาสุดพิเศษของนายน้อยใจเสือนะคะ แล้วก็จะขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือเพจพายฟอลลี่ถ้าว่างก็ขยันนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้คลิปล่างนี้นะ แล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย แม่คะ แม่กลับมาแล้วเหรอคะ แม่เหรอแล้วที่มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทำไมถึงได้ไร้ยางอายขนาดนี้ ขอโทษค่ะคุณป้า หนูแค่รู้สึกว่าคุณดูเป็นคนที่เป็นกันเอง แถมยังเหมือนกับคุณแม่ในฝันของหนู หนูเลยเผลอเรียกนะคะ แต่ว่าเรียกไม่ได้ หนูขอโทษค่ะ เป็นความผิดของหนู หนูผิดเอง หนูไม่ควรคิดเองเออเอง หลังจากคืนนั้นฉันก็ไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะเป็นเด็กเรียบง่ายและน่ารัก แต่แค่อยากไล่ออกจากบ้านนี้ให้เร็วที่สุด แต่ว่าถ้าเสี่ยวเสวียไม่ยอมเสนอตัวไปทำให้นายน้อยจีสนใจ แล้วถ้าเป็นเด็กที่มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าคนนี้ล่ะ เสี่ยวโหลใช่ไหม ต่อจากนี้ไป ชื่อเสวียโหลแล้วกันนะ เสวียโหลเป็นชื่อที่ดูง่ายๆ แต่ก็เหมือนกับว่ายอมรับในตัวเด็กคนนี้แล้ว จริงเหรอคะ หนูเป็นลูกสาวของคุณแล้วเหรอคะ หนูเรียกคุณว่าแม่ได้แล้วใช่ไหมคะ แน่นอน ดูสิ เพียงพริบตาเดียวแม่ของแกก็กลายเป็นแม่ของฉันแล้ว และทุกอย่างของแกก็จะกลายเป็นของฉัน ยินดีด้วยนะน้องสาว จากนี้ไปฉันก็จะกลายเป็นคนที่ทุกคนต้องชื่นชมรวมถึงไม่ต้องทนกับกลิ่นขี้ปากและการโลมเลียของสามีคณบดีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอีกแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะคณบดีเห็นของดีในตัวฉันป่านนี้ฉันก็อาจจะโดน ไม่เป็นไร เราฉันมีอำนาจมากกว่านี้ภารกิจก็จะสำเร็จ จากนั้นฉันค่อยไปทำลายสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพร้อมกับอดีตอันเลวร้ายนั้นให้สิ้นซาก เชิญค่ะ นี่เป็นชุดเดรสที่คุณนายเตรียมไว้ให้ค่ะ ช่างเสริมสวยก็รออยู่ที่ห้องแต่งหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยว แม่ง ทั้งที่ฉันเป็นคุณหนูรองของตระกูลเสวียแล้ว แต่คนรับใช้กลับกล้ามาชักสีหน้าสีเนี่ยนะ ฉันแกล้งทำเป็นเด็กอ่อนโยนต่อหน้าพ่อแม่บุญธรรมและพี่สาวได้ก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องแกล้งตีหน้าซื่อกับคนรับใช้นี่ มีธุระอะไรอีกเหรอคะ คุณนายและคุณผู้ชายอาจจะดูไม่ออกแต่คนรับใช้อย่างเราดูออกว่าจิตใจของเด็กสาวคนนี้อำมหิต มีท่าทางที่เสแสร้งทำตัวแพง แต่ถึงยังไงก็แพงสู้คุณหนูของพวกเราไม่ได้เลย ขอโทษฉันซะ ขอโทษเรื่องอะไร เจ้านายสั่งให้ขี้ข้าขอโทษยังต้องมีเหตุผลอีกเหรอ เกลียดที่สุด ขี้ข้าพวกนี้กล้ามาชักสีหน้าใส่ วันนี้ถือเสียว่าได้เชือดไก่ให้ลิงดูก็แล้วกัน ขี้ข้าเหรอ ถ้าฉันจำไม่ผิดแล้วก็เมื่อ2 วันก่อน เธอก็ยังเป็นเด็กที่คุณนายพามาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี่ ขอโทษตอนนี้ยังทันนะ ชุดของฉันแพงแกจะชดใช้ยังไง นี่ แต่เธอเป็นคนทำพังเองนะ ฉันจะทำชุดของตัวเองพังทำไมล่ะ แน่นอนว่าต้องเป็นใครบางคนที่รับไม่ได้ กับการที่ฉันได้เป็นคุณหนู รองตระกูลสเวีย อยากทำลายชุดของฉันเพื่อทำให้ฉันไม่สามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงได้ ฉันทำเรื่องพันนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่คงไม่มีคนเชื่ออยู่ดีให้ฉันเดาเล่นๆนะ ราคาของชุดนี้ต้องสูงมากแน่ๆเลย แล้วอาจจะโดนไล่ออกด้วยสิ แน่นอนว่าเธอไม่รอดแน่ยกเว้น จะมีใคร บางคนบงการเธอเช่นคุณหนูใหญ่ตระกูลสเวียเป็นต้นหรือเธอจะรับผิดเอง ทั้งๆที่เธอก็รู้ตัวดีว่าเป็นคนทำพังเอง ยังมาใส่ร้ายคุณหนูอีก ตัวอย่างตอนต่อไป ของเดิมพันนะ เอามา จีหยง นายน้อยที่หายไปนาน ในที่สุดก็จะออกลง ตอนหน้าแล้วนะ อายุ10 กว่าแต่ได้เป็นผู้สืบทอดตระกูลจี ชอบนำชีวิตของตัวเองมาเดิมพัน ใช้ชีวิตอยู่ใต้จิตใจของคนที่ดำมืด รู้ทันแผนการทุกอย่าง ฉากสนุกกำลังมาอย่าเพิ่งไปนะ ไม่มีใครมาตรวจห้องฉันหรอก เธอจะชดใช้ด้วยการจ่ายเงินค่าชุด หรือเธอจะใส่ร้ายคุณหนูใหญ่ว่าเป็นคนทำละเทียบดูแล้ว อย่างหลังดูง่ายกว่านะ ถ้าวันนี้คุณหนูใหญ่ถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปงานเลี้ยง ก็จะมีแค่ฉันคนเดียวที่สามารถไปร่วมงานวันเกิดของนายน้อยจีในฐานะคุณหนูตระกูลสเวีย ต้องมีหลายคนที่หันมาสนใจฉันแน่ๆ ถึงแม้จะไม่โดนตรวจ แต่ถ้ามีการอัดเสียงไว้จะทำยังไงดีล่ะ อะ น้องสาว น้องทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง คุณหนู เธอข่มขู่ดิฉันค่ะ ชุดเดรสนี้เธอเป็นคนตัดค่ะ อายุแค่นี้แต่กลับมีจิตใจแบบนี้ อนาคตจะกลายเป็นคนชั่วร้ายขนาดไหน ก็ไม่มีใครรู้ คุณหนู ให้เธออยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปไม่ได้นะคะ ฉันได้ยินหมดแล้ว วันนี้ลำบากพี่เลยออกไปก่อนเถอะ ฉันขอคุยกับน้องสาวสักครู่ พี่สาว พี่สาว น้องไม่ได้ตั้งใจนะ น้องสัญญากับพี่ได้ไหมว่าครั้งหน้าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก หนูไม่ทำอีกแล้วค่ะ พี่ต้องเชื่อหนูนะ ได้สิ เรื่องในครั้งนี้พี่จะไม่บอกคุณแม่แล้วกัน แต่น้องต้องสัญญากับพี่อีกเรื่องได้ไหม ได้ค่ะ
日の光が少しずつ
คฤหาสน์ตระกูลจี ตอกตอกตอก เสี่ยวหยงได้ที่หนึ่งอีกแล้ว จีหมิงนายอวดว่าตัวเองเก่งไม่ใช่เหรอ แต่แค่แข่งขี่ม้ายังแพ้เลยเงียบไปเลย นายก็เหมือนกันนั่นแหละ จีเย่ ถ้าแพ้ในครั้งนี้ นายต้องให้โรงแรมของนายเป็นของเดิมพันเชียวนะ ตระกูลจียืนอยู่บนจุดสูงสุดมาช้านานรักษาความมั่งคั่งและสถานะได้นอกจากจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเรื่องภายนอกแล้ว ก็ยังเลี้ยงลูกหลานออกมาให้เหมือนกับบุคคลอันตรายก็ไม่ปานพวกเขาไม่เลือกผู้สืบทอด แต่จะให้คนที่สามารถอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายและเก่งกาจที่สุดเป็นผู้สืบทอด ของเดิมพันน่ะเอามา จีหยง เอาไปเก็บ เสี่ยวยงงานวันเกิดปีนี้ใหญ่โตมากเลยนะนายรู้ไหมว่าทำไม ก็นายยังไม่
日の光に
เคยกินสาวนะสิ ถ้าวันนี้สนใจคุณหนูคนไหนก็บอกด้วยเพราะคืนนี้จะเป็นดินเนอร์ประกวดสาวงาม แต่ระวังเจอพวกกัดไม่ปล่อยนะ นายยังไม่รู้สินะเมื่อ2 วันก่อนจีหมิงใช้ชื่อนายไปเกี่ยวเด็กที่ชื่อเหลิงซวงมาได้คนหนึ่ง ตอนนี้ฝ่ายนั้นโทรมาไม่หยุดเลยล่ะ ชิวชิวชิวใครให้นายมาพูดซีซัวกัน เด็กแบบนั้นนะ ฉันแค่เล่นๆเอง ไม่สนใจเธอหรอก เอาชื่อฉันไปอ้างเลย ความจริงก็โทษฉันไม่ได้นะยายเด็กนั่น รู้ว่าฉันแซ่จี ก็คงคิดว่าฉันคือนายเลยเอาแต่เกาะติดฉันหนึบเลย แล้วฉันก็ไม่ได้ไปบอกใครด้วยว่าฉันเป็นใคร ในฐานะทายาทที่จะได้รับช่วงต่อ จียงจึงมีสิทธิ์ในบ้านด้วย กลัวได้กว่าท่านผู้เฒ่าคนเดียวเท่านั้น
誰かの声がする。
ดังนั้นพวกเราเลยไม่กล้าหยอก
ずっと
ล้อหรือล้ำเส้นเขา
日の光に少しずつ空気を。
ฉันจะเอา ศูนย์การค้าหนึ่งที่ในชื่อของนายครับ แล้วเรื่องผู้หญิงคนนั้นจัดการให้เร็วที่สุดครับเพราะคนหนุ่มเหล่านั้นของตระกูลจีต่างเป็นคู่ต่อสู้ของกันและกัน สาวน้อย นายน้อย นายน้อยรอง นายน้อยสาม งานเลี้ยงจะเริ่มแล้วค่ะท่านผู้เฒ่า ให้ไปที่ห้องหนังสือค่ะ แม้ว่ากฎของตระกูลจีจะเข้มงวดแต่สิทธิ์ที่ผู้ชนะจะได้รับก็มีมากกว่าคนอื่น แต่ก็ชัดเจนแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะและผู้แพ้นะที่นี่ ไปกันเถอะ เกิดอะไรขึ้น เสี่ยวเสวี่ยปกติเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ตรงต่อเวลาและวันนี้มีงานเลี้ยงสำคัญแต่กลับมาสายเนี่ยนะในรถ เชื่อฟังแป๊บเดียวก็กลายเป็นเด็กหัวดื้อซะงั้น เดินออกมา
誰かの声がする。
ทำไมเธอถึงใส่ชุดของพี่สาว
に
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมังงะเรื่อง
日の光に少しずつ空気を。
การครอบครองภรรยาสุดพิเศษของนายน้อยใจเสือนะคะ แล้วก็ถ้าแอดพูดผิดตรงไหนไม่ได้อ่านคำไหนหรือออกเสียงคำไหนผิดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยในที่นี้ด้วยค่ะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับ วันนี้แอดก็จะไม่ได้ลงแค่คลิปเดียวนะ